บทบาท ตึกพระเจ้าเหา อนุสรณ์สถานรัฐประหารยึดอำนาจครั้งสำคัญในประวัติศาสตร์ไทย ภาพ ตึกพระเจ้าเหาในพระนารายณ์ราชนิเวศน์ ศูนย์บัญชาการรัฐประหารของพระเพทราชา ภาพเล็ก ภาพพิมพ์สมเด็จพระนารายณ์มหาราช โดย พี เบอร์ทราน จิตรกรชาวฝรั่งเศสพิมพ์ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสในราวพศ สองพันสองร้อยสามสิบ จะสังเกตเห็นพระราชนิยมเปอร์เซียที่ปรากฏในฉลองพระองค์ เช่นผ้าโพกพระเศียร ตึกพระเจ้าเหาในพระนารายณ์ราชนิเวศน์ จังหวัดลพบุรี คืออนุสรณ์สถานรัฐประหารยึดอำนาจครั้งสำคัญครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์การปกครองของไทย เมื่อปีพศ สองพันสองร้อยสามสิบเอ็ด ในปลายรัชกาลสมเด็จพระนารายณ์ และอาจเชื่อมโยงในมุมเหมือนและมุมที่ต่างจากการทำรัฐประหารเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ที่เพิ่งผ่านมาแล้วบ้างก็ได้ ตึกพระเจ้าเหาตั้งอยู่ในเขตพระราชฐานชั้นนอก วังนารายณ์หรือพระนารายณ์ราชนิเวศน์ จังหวัดลพบุรีชื่อพระเจ้าเหาฟังดูแปลก ยังไม่ได้ข้อยุติว่าเหาหมายถึงอะไร เหา ในภาษาเขมรหมายถึงเรียกหา หรือเรียกประชุมหรือเรียกชุมนุมบางทีจะหมายถึงเฮา เฮา ในภาษาอังกฤษหรืออาจมาจากคำว่าหาวที่แปลว่าฟ้าก็ได้ และบางทีจะหมายถึงชื่อพระพุทธรูปที่เป็นประธานในอาคารนี้ก็ได้อีกเหมือนกัน แต่จะไม่มีทางมีความหมายว่าเป็นแมลงขนาดเล็กดูดเลือด เกาะตามเส้นผมหรือขนเป็นอันขาด ทั้งไม่มีทางจะหมายถึงปลาทะเลขนาดเล็กเกาะอยู่กับปลาใหญ่ ที่เรียกว่าเหาฉลามหรือเหาทะเลเป็นแน่นอน ในจดหมายเหตุฝรั่งนิโคลาแชแวส บันทึกว่าเป็นวัดที่งดงามพอใช้วัดหนึ่ง มีสวนดอกไม้และหมู่ต้นปาล์ม อย่างไรก็ดีวันนี้ หมายถึงเมื่อ สองพันห้าร้อยห้าสิบ มีป้ายโลหะของกรมศิลปากรระบุว่าไม่ใช่วัดแต่เป็นหอพระประจำพระราชวัง พระนารายณ์ราชนิเวศน์ปัจจุบันเป็นพิพิธภัณฑ์ถ้าท่านเข้าชมทางประตูพยัคฆาซึ่งอยู่ทางด้านตะวันออก และเดินตรงไปก็จะเข้าสู่พระราชฐานชั้นในแต่ถ้าเลี้ยวซ้ายจะเห็นถังเก็บน้ำประปาขนาดใหญ่ ตึก สิบสอง ท้องพระคลังเรียงแถว สิบสอง ตึกข้างละ หก ทางขวามือแล้วก็จะถึงตึกเดียวอีกตึกหนึ่ง คือตึกรับแขกเมืองเมื่อท่านเลี้ยวขวาเดินหน้าไปอีกหน่อย ซ้ายมือก็จะเป็นตึกพระเจ้าเหาซึ่งห่างจากตึกรับแขกเมืองประมาณ หนึ่งร้อย เมตรเท่านั้นเอง ตึกพระเจ้าเหากว้างยาวโดยประมาณ สิบห้าคูณยี่สิบ เมตร ก่ออิฐถือปูนผนังทั้งสี่ด้านยังดีอยู่เครื่องบนซึ่งน่าจะเป็นไม้ไม่มีแล้ว ก่อสร้างแบบสถาปัตยกรรมสกุลช่างสมัยสมเด็จพระนารายณ์ คือผนังด้านหน้าก่อสูงจนจรดอกไก่เพื่อรับเครื่องไม้บนหลังคากลางหน้าบันค่อนไปข้างบนเจาะเป็นช่องโค้งอาร์คระบายอากาศ ซุ้มประตูหน้าต่างแบบเรือนแก้วฐานสิงห์บัวปลายเสาเรียวยาวฐานอาคารโค้งท้องสำเภาสัมพันธ์รับกับราวชายคา มีกำแพงแก้วรายโดยรอบแต่สำหรับตึกพระเจ้าเหามีแนวกำแพงแก้วเพียงสามด้าน เพราะด้านขวาอาคารชิดกำแพงวังด้านใต้ ตัวอาคารมีประตูทางเข้าถึงห้าประตูคือด้านหน้าหนึ่งประตูและด้านหลังสองประตู กับประตูด้านข้างขนาดใหญ่อีกข้างละหนึ่งประตูทำให้ตัวอาคารดูโปร่งไม่ทึบแบบพระอุโบสถ จึงดูเหมาะเป็นที่ประชุมหรือที่ชุมนุม หรือหอพระมากกว่าอย่างอื่นด้านซ้ายอาคารมีน้ำพุเล็กๆอ่างหนึ่งบริเวณโดยรอบแม้จะไม่ได้มีสวนดอกไม้และหมู่ต้นปาล์มตามจดหมายเหตุ แต่ได้แต่งเป็นสนามเรียบร้อยสีเขียวสด ตัดกับตัวอาคารโบราณดูเจริญตาดี วันที่ สิบแปด พฤษภาคม พศ สองพันสองร้อยสามสิบเอ็ด ก่อนสมเด็จพระนารายณ์เสด็จสวรรคต วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม พศ สองพันสองร้อยสามสิบเอ็ด ประมาณเกือบ สิบสอง เดือนพระเพทราชาได้ประกาศยึดอำนาจณตึกพระเจ้าเหาแห่งนี้ ทำให้คณะรัฐประหารสำคัญอีกคณะหนึ่ง นำโดยเจ้าพระยาวิชาเยนทร์สมุหนายกซึ่งรอเวลากระทำการงานใหญ่อยู่เช่นกันต้องพ่ายแพ้พลาดโอกาสไป รายละเอียดเล็กๆเพิ่มเติมให้เรื่องนี้กระจ่างขึ้นบ้างก็คือ เมื่อเริ่มต้นปีนั้น สองพันสองร้อยสามสิบเอ็ด สมเด็จพระนารายณ์ทรงพระประชวรพระอาการทรุดหนักไม่อาจว่าราชการได้ โปรดให้พระเพทราชาเป็นผู้สำเร็จราชการแทน ด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตนของพระเพทราชา จึงใช้ตึกพระเจ้าเหาประชุมว่าราชการแทนที่จะใช้ท้องพระโรงพระที่นั่งดุสิตสวรรค์ธัญมหาปราสาท หรือท้องพระโรงในพระที่นั่งจันทรพิสาร วันหนึ่งขณะพระเพทราชาออกว่าราชการตามปกติ เมื่อขุนนางใหญ่น้อยมาประชุมพร้อมกันยังตึกพระเจ้าเหาอย่างเคย ยกเว้นเจ้าพระยาวิชาเยน โดยทันทีหลวงสรศักดิ์ผู้เป็นบุตรพระเพทราชา แต่เป็นโอรสลับของสมเด็จพระนารายณ์ได้ปรากฏตัวพร้อมอาวุธอย่างไม่มีใครคาดหมาย พร้อมประกาศท่ามกลางขุนนางทั้งปวงว่า บัดนี้สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงประชวรหนักอยู่แล้ว ถ้าและพระองค์เสด็จสวรรคตไซตัวเราเป็นพระราชโอรสจะเอาราชสมบัติท่านทั้งหลายจะเข้าด้วยเราหรือไม่ ให้เร่งบอกมาถ้าผู้ใดไม่เข้าด้วยเรา เราก็จะประหารชีวิตผู้นั้นเสีย เสร็จแล้วหลวงสรศักดิ์ก็ให้สัญญาณ กลุ่มทหารคนสนิทที่เตรียมมาก็ยกอาวุธปิดช่องประตูหน้าต่างตึกพระเจ้าเหาโดยรอบ การรัฐประหารยกแรกเริ่มต้นแล้ว และนำไปสู่ความสำเร็จเสร็จสิ้นในยกต่อไปในที่สุด บรรยากาศการเมืองช่วงนั้นตึงเครียดอย่างยิ่ง ประการหนึ่งก็คือสมเด็จพระนารายณ์ไม่มีพระราชโอรสที่จะสืบราชสมบัติต่อจากพระองค์ และก็ไม่ทรงระบุถึงพระอนุชาสององค์ซึ่งมีสิทธิธรรมดาตามประเพณีคือเจ้าฟ้าอภัยทศและเจ้าฟ้าน้อยด้วย ทำให้เกิดการคาดหมายและข่าวลือไปต่างๆนานาเช่นลือกันว่าพระปี ราชบุตรบุญธรรมที่โปรดมากราวกับราชโอรสในอุดมคติ Ideal Son จะได้ราชสมบัติพ่อพระปีมีบรรดาศักดิ์เป็นขุนไกรอยู่บ้านแกงพิษณุโลกลือกันว่าได้ระดมผู้คนไว้จำนวนหนึ่งเพื่อการสนับสนุน และลือกันว่าเจ้าพระยาวิชาเยนเป็นผู้สนับสนุนให้พระปีได้ราชสมบัติ รวมทั้งลือกันว่าเจ้าพระยาวิชาเยนเองนั่นแหละจะยึดอำนาจเอาเสียเอง พระพุทธศาสนาจะถูกล้มล้าง ฝ่ายพระเพทราชาและหลวงสรศักดิ์จับตาดูการเคลื่อนไหวของเจ้าพระยาวิชาเยนอย่างใกล้ชิด เจ้าพระยาวิชาเยนนั้นแม้จะมีกำลังน้อยกว่า แต่มีอาวุธดีกว่า ทหารที่เป็นกำลังหลักของเขาคือทหารฝรั่งเศสที่ประจำอยู่ที่ป้อมบางกอกและป้อมธนบุรี ภายใต้การบังคับบัญชาของนายพลเอกเดฟาจอ และอีกบางส่วนประจำอยู่ที่ป้อมเมืองมริด ในบังคับบัญชาของนายพลเดอบูอัง ถึงแม้จะอยู่ไกลกว่าแต่ก็อาจมาสนับสนุนได้ทัน เจ้าพระยาวิชาเยนเชื่อมั่นว่าลำพังทหารฝรั่งเศสของนายพลเดฟาจอ ก็สามารถยึดอำนาจและปราบคู่แข่งได้ทั้งหมด สำหรับฝ่ายพระเพทราชามีกำลังน้อยเจ้าพระยาวิชาเยนประเมินว่าฝ่ายพระเพทราชาต้องใช้เวลาไม่น้อยกว่าหกสัปดาห์ จึงจะระดมกำลังพลได้พอถึงตอนนั้นก็สายไปแล้ว สมเด็จพระนารายณ์เองคล้ายทรงไม่เฉลียวพระทัยว่าฝ่ายพระเพทราชาจะมีกำลังพอยึดอำนาจได้เพราะขาดทั้งกำลังพลและอาวุธ บางทีพระองค์อาจทรงมั่นพระทัยในกำลังของราชองครักษ์ของพระองค์เอง ซึ่งมีกำลังถึง สามพัน คน ประกอบด้วยชาติต่างๆถึง สิบสอง ชาติ แม้พระเพทราชาจะเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ ก็ไม่อาจสั่งทหารราชองครักษ์เหล่านั้นได้ ขณะเดียวกันพระองค์ก็ทรงเชื่อมั่นในกำลังทหารของฝ่ายเจ้าพระยาวิชาเยนด้วย บรรยากาศในเมืองลพบุรีห้วงเวลานั้นค่อนข้างเร่าร้อนสับสนด้วยข่าวลือต่างๆ กับการชิงไหวชิงพริบของแต่ละฝ่ายที่จะยึดอำนาจ ผู้เขียนจินตนาการว่าในห้วงบรรยากาศของการลงมือยึดอำนาจชาวบ้านทั้งหลายในตัวเมืองลพบุรีและใกล้เคียง น่าจะถูกรุกเร้าอารมณ์ด้วยสาระอันชวนฉงนสนเท่ของเพลงยาวพยากรณ์กรุงศรีอยุธยา ซึ่งน่าจะถูกเขียนขึ้นโดยผู้ที่เข้าใจชีวิตจิตใจชาวบ้านอย่างดียิ่งและมีความฉลาดแหลมคมทางการเมือง เนื้อหาเพลงยาวเหล่านี้ได้ถูกเปิดเผยไว้ตามกำแพงวัดและหมู่บ้านร้านตลาด และน่าจะเป็นเช่นเดียวกับใบปลิวหรือโปสเตอร์ปลุกใจในปัจจุบัน ถึงตรงนี้ท่านผู้อ่านคงจะเห็นแล้วว่า ฝ่ายที่จะกระทำการยึดอำนาจมีสองฝ่ายคือฝ่ายพระเพทราชาและฝ่ายเจ้าพระยาวิชาเยน และก่อนที่จะเล่าต่อไปต้องขอย้อนภูมิหลังของทั้งสองฝ่ายแต่ย่อย่อพอสังเขปอันจะช่วยให้เห็นกลไกการยึดอำนาจของทั้งสองฝ่ายชัดเจนขึ้น เจ้าพระยาวิชาเยน ขอเริ่มที่ฝ่ายหลักก่อนดังนี้เจ้าพระยาวิชาเยนเป็นชาวกรีก ชื่อจริงว่าคอนสแตนตินเยรากี เกิดเมื่อปีพ.ศ.
สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ที่บ้านคัสโตดเกาะเซฟาโลเนียบิดามารดาเป็นผู้ดีตกยากมีอาชีพขายสุราและโดยประมาณอายุ สิบ ปีเยรากีหนีออกจากบ้านไปเผชิญโชคกับกัปตันเรือสินค้าชาวอังกฤษผู้หนึ่ง บ้างก็ว่าเยรากีไม่ได้หนีออกจากบ้าน แต่แม่ของเขาขายตัวเขาให้กับกัปตันชาวอังกฤษผู้นั้น ชื่อสกุลเยรากีแปลว่าเหยี่ยวนกเขา เขาจึงเปลี่ยนเสียใหม่ให้เข้ากับความเป็นอังกฤษว่าฟอลคอนอันมีความหมายเดียวกัน ฟอลคอนได้เรียนรู้การมีชีวิตเป็นกะลาสีเรือในฐานะผู้รับใช้อย่างปรุโปร่ง และรู้มากกว่ากะลาสีเรือธรรมดา ก็คือรู้เล่ห์เหลี่ยมขององค์การค้าขายและเทคนิคการติดต่อประสานงานการเดินเรือสินค้ากับชาติต่างๆ รวมทั้งชีวิตชาวเรือที่เข้มข้นรุนแรงด้วย เมื่อฟอลคอนเป็นหนุ่มก็ติดตามกัปตันชาวอังกฤษชื่อซามูเอล ไวท์มายังสถานีสินค้าในภาคตะวันออกเฉียงใต้ เช่นที่บันตัมในชวาและที่อยุธยาในสยาม เมื่อปีกกล้าขาแข็งพอมีเงินทุนบ้างก็ลองค้าขายด้วยเอง แต่ก็หมดตัวเพราะเรือสินค้าอับปางลง ตัวเขาเองก็เกือบเอาชีวิตไม่รอด โชคดีมากที่เขาได้พบขุนนางสยามผู้หนึ่งที่เคยเกือบเอาชีวิตไม่รอดเพราะเรืออับปางเช่นเดียวกัน และนี่ก็เป็นจุดหักเหชีวิตของฟอลคอนอย่างมาก ขุนนางผู้นั้นได้พาเขาเข้าทำงานกับออกยาโกษาธิบดี หรือโกษาเหล็ก ซึ่งรับผิดชอบดูแลพระคลังสินค้าของหลวง ไม่นานนักฟอลคอนก็แสดงผลงานชิ้นโบแดงให้ปรากฏ กรณีตรวจสอบบัญชีหนี้สินการค้าขายระหว่างสยามกับบริษัทการค้าแห่งเปอร์เซีย จำเดิมระบุว่าฝ่ายสยามเป็นลูกหนี้ แต่เมื่อฟอลคอนตรวจเช็คบัญชีหนี้สินอย่างละเอียด ก็พบว่าฝ่ายสยามเป็นเจ้าหนี้ได้เงินค้างชำระพร้อมดอกเบี้ยกลับคืนมาอย่างไม่น่าเชื่อ ความสามารถตรงนี้ของเขาได้ถูกนำเข้าเฝ้าสมเด็จพระนารายณ์ ภาพ คอนสแตนตินฟอลคอนหรือออกยาวิชัยเยนขุนนางชาวกรีกที่มีอำนาจมากที่สุดคนหนึ่งในสมัยสมเด็จพระนารายณ์ ฟอลคอนเรียนรู้ภาษาไทยได้เร็วสามารถพูดได้ทั้งแบบชาวบ้านร้านตลาดและแบบขุนนาง รู้จักใช้ราชาศัพท์อย่างคล่องแคล่ว กับรู้เรื่องประเพณีหมอบคลานเข้าเฝ้าอย่างดียิ่ง นี่เป็นใบเบิกทางอย่างสำคัญที่จะกราบทูลถวายข้อมูลข่าวสารต่างๆกับสมเด็จพระนารายณ์อย่างใกล้ชิดโดยไม่ต้องผ่านล่าม เป็นการถวายข้อมูลสายตรงและมีชีวิตชีวามาก โดนพระทัยในหลวงอย่างยิ่ง เขาจึงได้รับความประทับพระทัยจากในหลวงเต็มๆ ในเวลาไม่นานนักสมเด็จพระนารายณ์นั้นทรงใฝ่รู้กิจการบ้านเมืองต่างประเทศมานานแล้ว มีพนักงานอ่านถวายเรื่องราวกับพระเจ้าแผ่นดินทุกๆวันเป็นงานที่นิโคลัสแชร์แวร์ทอบันทึกไว้ในจดหมายเหตุว่าเป็นงานหนักมากทีเดียว เพราะต้องอ่านอย่างตั้งใจคราวหนึ่งหนึ่งนานนับชั่วโมงสมเด็จพระนารายณ์ทรงรอบรู้เรื่องจากเมืองจีนเมืองยวนและญี่ปุ่นรวมทั้งจากเปอร์เซียและอินเดียอย่างกว้างขวาง แต่น่าจะยังไม่ชัดเจนทางยุโรปได้แก่โปรตุเกสสเปนอังกฤษและฮอลันดาและอย่างเป็นพิเศษกับประเทศฝรั่งเศสโดยเฉพาะการศาสนา การค้าและการเมืองชวนให้เชื่อได้ว่าฟอลคอนนี่เองได้ทำหน้าที่เป็นเอนไซโคลพีเดียเคลื่อนที่ให้กับในหลวง เขาจึงถูกเรียกเข้าเฝ้าบ่อยกว่าขุนนางสยามคนอื่น และเป็นที่โปรดปรานมาก หากพระปีเป็นโอรสในอุดมคติฟอลคอนก็เป็นขุนนางในอุดมคติ Ideal Nobleman ของในหลวงเช่นเดียวกัน เขามีความรอบรู้และชาญฉลาดหลายอย่างที่ขุนนางสยามใหญ่น้อยไม่อาจตอบสนองในหลวงได้ เช่นคำตอบเกี่ยวกับการชักรอกเรือสินค้าขนาดใหญ่ที่ต่อเสร็จใหม่ๆลงน้ำ ความรอบรู้ในการชักรอกตั้งเสาพระเมรุมาตรขนาดใหญ่กลางสนามหลวง กับความสามารถในการชั่งน้ำหนักปืนใหญ่พระพิรุณ เป็นต้น บางทีขุนทางสยามชั้นผู้น้อยบางคนอาจรู้ดีเท่าเท่าฟอลคอนแต่ไม่สามารถแสดงความรอบรู้ได้ เพราะรู้ดีว่าจะมีผลร้ายตามมาอย่างไรที่รู้ดีเกินขุนนางผู้ใหญ่ หรือเจ้านายของตน คตินิ่งเสียตำลึงทองจึงมีความหมายมาก ฟอลคอนเข้ารับราชการเมื่ออายุ สามสิบสาม ปี ในตำแหน่งออกหลวงในทันทีคือออกหลวงสุรสาคร คล้ายเริ่มต้นรับราชการก็ขึ้นสัญญาบัตรเลยไม่ต้องเสียเวลาไต่เต้าจากชั้นเล็กๆ และไม่นานก็ได้รับตำแหน่งออกพระวิชาเยน และไม่นานอีกเช่นกันก็ได้เลื่อนขึ้นเป็นออกยาหรือพระยาวิชาเยน พออายุ สามสิบเก้า ปีกว่าก็ได้ตำแหน่งสูงสุดเป็นเจ้าพระยาวิชาเยนและตำแหน่งสมุหนายก ตำแหน่งนายกรัฐมนตรี เขารับราชการเพียง เจ็ดถึงแปด ปีได้เลื่อนชั้นสูงขึ้นเช่นนี้ ถือว่าไม่ธรรมดากับมีบ้านพักทรงฝรั่งก่ออิฐถือปูนขนาดใหญ่ มีบันไดเวียนขึ้นหรูหราชวนให้น่าอิจฉามากทีเดียว ขุนนางสยามชั้นสูงและพระสงฆ์สยามไม่ชอบฟอลคอนเหมือนกัน ไม่เว้นแม้กระทั่งบาทหลวงฝรั่งพระเยซูอิต ก็ไม่สู้ไว้วางใจฟอลคอนมากนัก จะมีก็แต่บาทหลวงตาชาร์ตรูปเดียวเท่านั้นที่เข้ากันได้ดี แม้แต่ทหารฝรั่งเศสเช่นนายพลเดฟาจอผู้คุมป้อมบางกอกซึ่งฟอลคอนเอาใจอย่างเป็นพิเศษ เพราะเขาเป็นกำลังหนุนให้ท่านนายพลก็ไม่สู้จะวางใจเขาเช่นเดียวกัน ยิ่งนายร้อยโทฟอบังผู้รับราชการเป็นจอมพลเรือของสยามก็เป็นที่จงเกลียดจงชังกันกับฟอลคอนอย่างที่สุด สำหรับท่านทูตฝรั่งเศสซิมงเดลาลูแบร์นั้นหาความกลมกลืนลงตัวกับฟอลคอนไม่ได้เลย เขาใช้อำนาจข่มขู่ท่านทูตอย่างเกินขอบเขต ด้วยเหตุดังนี้ฟอลคอนจึงถูกมองจากผู้คนที่ติดต่อสัมพันธ์ด้วยเป็นไปในทางลบแทบทั้งหมด และเป็นผลร้ายที่ย้อนกลับมาทำลายชีวิตและความฝันของเขาเอง บางทีการเป็นมิตรกับใครยากเช่นนี้ อาจเป็นเพราะเขาไม่มีภาพดีๆของมนุษย์ Human Figure อยู่ในใจมากนัก เพราะต้องดิ้นรนต่อสู้ตลอดมากับต้องเผชิญโชคแบบต้องเอาตัวรอดชนิดคดในข้องอในกระดูก หรือเพราะเขามีบุคลิกแบบ Dual Personality พระเพทราชา หนึ่ง พระเพทราชา วัย ห้าสิบหก ปี ตามจินตนาการของจิตรกร ม วรพินิจบนฐานของภาพจิตรกรรมวัดยมอยุธยา คราวนี้กลับมาทางด้านพระเพทราชา ผู้เป็นฝ่ายตรงข้ามกับฟอลคอนบ้าง ในหลายๆ กรณีมีความเห็นต่างจากฟอลคอนโดยเฉพาะการมอบป้อมที่บางกอกและมะริดให้อยู่ในอำนาจของฝรั่งเศส ในที่ประชุมขุนนางพระเพทราชาค้านอย่างแข็งขันในเรื่องนี้ โดยยกตัวอย่างเจ้าเมืองบางเมืองในอินเดีย ชวาและมาลายูที่ยอมให้กองกำลังทางยุโรปเข้าไปตั้งอย่างเป็นอิสระในที่สุดก็ถูกยึดครองโดยกองกำลังเหล่านั้น สมเด็จพระนารายณ์ทรงรับฟังแต่ท้ายที่สุดแล้วกองกำลังทหารฝรั่งเศสก็ยังคงประจำอยู่ที่ป้อมทั้งสองแห่งตามแผนของฟอลคอน เช่นเดิม และนี่ก็อาจจะเป็นเหตุผลสำคัญอันหนึ่งที่พระเพทราชาเริ่มรู้สึกถึงความจำเป็นในการยึดอำนาจก่อนที่สมเด็จพระนารายณ์จะเสด็จสวรรคต สมเด็จพระนารายณ์ทรงพระประชวรหนักเริ่มตั้งแต่ต้นปีพศ สองพันสองร้อยสามสิบเอ็ด และพระอาการโรคทำให้ทรงทรุดเร็วมาก บางทีพระองค์ทรงมีโรคหลายชนิด เช่นไอหืดท้องมารปภาสพิการและโรคบุรุษ โดยเฉพาะโรคไอหืดนั้นเคยทรงเป็นมาก่อนจนเกือบสิ้นพระชนม์ก็ครั้งหนึ่ง ครั้งที่เดอโชมองมาถวายพระราชสาร ประการหนึ่งโรคไอหืด asthmatic cough มักเกิดจากผลความสัมพันธ์กายใจ psychosomatic ที่เปลี่ยนแปลงเช่นจิตใจไม่สบายกังวลเป็นทุกข์ทำให้ร่างกายเปลี่ยนแปลงเจ็บป่วยได้ บางทีในห้วงเวลานั้นพระองค์อาจทรงอยู่ในภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกข้องคับใจ frustration เพราะเหตุผลของพระเพทราชาฟังดูดี แต่พระองค์ก็ไม่อาจทรงขัดความต้องการของฟอลคอน คือไมตรีกับฝรั่งเศส ดังนี้เป็นต้น แรงแห่งความคับข้องใจนั้นเสริมพระโรคให้กำเริบขึ้นจนไม่สามารถทรงออกว่าราชการได้ต้องให้พระเพทราชาเป็นผู้สำเร็จราชการแทน พระเพทราชาด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตน ได้ใช้ตึกพระเจ้าเหาเป็นที่ประชุมว่าราชการแทนที่จะเป็นท้องพระโรงของพระที่นั่งดุสิตสวรรค์ธัญมหาปราสาท หรือพระที่นั่งจันทรพิสารและคล้ายจะตั้งใจโดยซื่อว่าเมื่อในหลวงเสด็จสวรรคตแล้ว จะอัญเชิญพระอนุชาขึ้นเสวยราชสมบัติต่อไป ที่ตึกพระเจ้าเหา แล้ววันหนึ่งขณะที่บรรดาขุนนางทั้งหลายพร้อมกันที่ตึกพระเจ้าเหา ยกเว้นเจ้าพระยาวิชาเยน หลวงสรศักดิ์ บุตรบุญธรรมของพระเพทราชาแต่เป็นโอรสลับของสมเด็จพระนารายณ์ ได้ระดมสมัครพรรคพวกพร้อมอาวุธรายอยู่โดยรอบตึกพระเจ้าเหาพร้อมประกาศจะเอาราชสมบัติในฐานะพระราชโอรส ต่อหน้าขุนนางใหญ่น้อยทั้งปวงดังได้กล่าวแล้ว นี่คือการทำรัฐประหารยกแรกเริ่มต้นแล้ว ไม่มีขุนนางคนใดคัดค้านหรือแสดงความคิดเห็นแตกต่าง ที่ประชุมขุนนางตกตะลึงคิดไม่ถึงว่าหลวงสรศักดิ์จะประกาศยึดอำนาจ บรรยากาศในที่ประชุมเครียดเต็มที่ แต่บางทีจะพอคลี่คลายได้บ้างเมื่อหลวงสรศักดิ์พูดว่า จะยึดอำนาจและยกราชสมบัติให้บิดาของตนคือพระเพทราชา พระเพทราชาแม้จะมีบรรดาศักดิ์เพียงออกพระก็ตาม แต่เป็นที่เคารพนับถือของขุนนางใหญ่น้อยทั้งหลาย เป็นคนบุคลิกภาพดีและเป็นที่รักใคร่ชอบพอของสมเด็จพระสังฆราชแห่งลพบุรี พระสังฆราชองค์นี้จำพรรษาอยู่ที่วัดราชาตั้งอยู่ห่างประตูวังด้านตะวันออกราว สี่ร้อย เมตร และใกล้กับวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ หากราชสมบัติจะต้องตกไปอยู่ในมือของพระเพทราชาผู้เป็นเชื้อพระวงศ์เก่า ก็น่าจะพอสบายใจกว่าตกอยู่ในมือของโอรสลับผู้ซึ่งมีบุคลิกภาพไปในทางรุนแรงก้าวร้าว จิตแพทย์อาวุโสท่านหนึ่งเคยศึกษาย้อนหลังชี้ว่าพฤติกรรมของหลวงสรศักดิ์เป็นซาดิส พระเพทราชายังคงยืนยันว่าราชสมบัติควรจะตกอยู่ในมือของพระอนุชาตามพระราชประเพณี ฝ่ายหลวงสรศักดิ์ได้แจ้งให้ทราบเพิ่มเติมว่า ได้วางกำลังของตนไว้โดยรอบพระราชวังแล้ว พร้อมกับที่ประตูพเนียด ปัจจุบันอยู่ในค่ายสมเด็จพระนารายณ์มหาราช และกำลังอีกส่วนหนึ่งยึดตำหนักริมทะเลชุบศรไว้ นี่น่าจะเป็นกระบวนการยึดอำนาจยกที่สอง หลวงสรศักดิ์ได้กำลังหนุนอีกสามร้อยคน จากขุนนางมอญผู้หนึ่งกำลังทหารนี้น่าจะเป็นกำลังทหารราชองครักษ์ที่อยู่ภายใต้การดูแลของขุนนางมอญผู้นั้น ฝ่ายเจ้าพระยาวิชาเยนก็มีแผนยึดอำนาจอยู่แล้วเช่นกัน โดยจะให้ทหารฝรั่งเศสภายใต้การสั่งการของนายพลเดฟาดที่ตกลงไว้แล้วกับเจ้าพระยาวิชาเยนทำนองว่าเมื่อมีหมายด่วนบอกไปให้รีบยกกองกำลังมาทันทีเจ้าพระยาวิชาเยนค่อนข้างไว้ใจนายพลเดฟาดเพราะองครักษ์ของฟอลคอนคนหนึ่งเป็นบุตรชายของนายพลเดฟาดมียศเป็นนายพันตรีแต่เจ้าพระยาวิชาเยนประเมินกำลังฝ่ายพระเพทราชาต่ำไป ด้วยเชื่อมั่นว่าพระเพทราชาไม่มีกำลังพอ กว่าจะรวบรวมกำลังผู้คนได้ต้องใช้เวลาไม่น้อยกว่าหกสัปดาห์ ขณะเดียวกันก็มั่นใจในอาวุธสมัยใหม่ของกองกำลังฝรั่งเศส ซึ่งมีประสิทธิภาพสูงมาก หากกำลังชาวบ้านสยามของพระเพทราชาโดนยิงด้วยกระสุนเพียงไม่กี่ลูกก็ย่อมมาจะล้มตายเป็นใบไม้ร่วงถอยหนีไป ฝ่ายตนก็จะยึดอำนาจได้โดยง่าย สมเด็จพระนารายณ์ก็เช่นเดียวกันพระองค์ไม่ทรงเชื่อเลยว่าขุนนางที่ทรงลิดรอนอำนาจเกือบหมดสิ้น จะมีความสามารถยึดอำนาจอันศักดิ์สิทธิ์จากพระองค์ได้ ทั้งเจ้าพระยาวิชาเยนและสมเด็จพระนารายณ์ช้าไปเสียแล้ว การยึดอำนาจยกที่สามก็คือพระเพทราชาทำให้เจ้าพระยาวิชาเยนตกใจเมื่อปรากฏว่าขุนนางสยาม พระสงฆ์และชาวบ้านออกมาชุมนุมกันทั้งเมืองจับอาวุธมีดพระเท่าที่จะหาได้ตรงไปยังพระราชวังโดยเฉพาะพระสงฆ์แม้วัดในเมืองลพบุรีจะมีไม่มากขึ้นหลักร้อยเท่าที่อยุธยา แต่เฉพาะในเขตเมืองก็มีวัดไม่น้อยกว่า สี่สิบ วัด และวัดที่อยู่ในกำแพงเมืองชั้นในก็มีถึง ยี่สิบ วัด หากได้กำลังวัดละ ยี่สิบถึงสามสิบ รูปก็เกือบจะเกินพอแล้วตรงนี้บางทีเจ้าพระยาวิชาเยนจะมองข้ามไปหรือคิดไม่ถึง สำหรับเจ้าพระยาวิชาเยนแล้วโชคร้ายกำลังเล่นงานเขาอย่างหนัก นั่นคือนายพลเดฟาดไม่ยกกองกำลังขึ้นมาตามนัดด้วยใจอันโลเลของเขา หายนะกำลังคืบคลานเข้าหาเจ้าพระยาวิชาเยนอย่างเงียบๆแต่เขาก็ไม่หวั่นไหวมากนัก โดยได้ส่งทหารลงไปเร่งรัดและเฝ้ารออย่างอดทน การยึดอำนาจยกที่สี่เริ่มรุนแรงเข้มข้นขึ้นข่าวลือและพลังกระตุ้นแนวร่วม พระสงฆ์และชาวบ้านทำนองว่าฝรั่งจะทำอันตรายต่อพระพุทธศาสนา สมเด็จพระนารายณ์เสด็จสวรรคตแล้วต่างชาติจะครองเมืองเหล่านี้ทำให้แนวร่วมร้อนรนมากขึ้นยิ่งได้แรงกระตุ้นจากเพลงยาวพยากรณ์กรุงศรีอยุธยา แนวร่วมก็ยิ่งร้อนจนถึงกับเข้าล้อมบ้านบิดาพระปี ขุนไกรสิทธิศักดิ์คือบ้านที่อยู่ลพบุรีถูกค้นถูกปล้นและถูกทำลายผู้คนวุ่นวายทั่วเมือง เจ้าพระยาศรีสาครได้รับมอบหมายจากผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ให้ไปเชิญเจ้าพระยาวิชาเยนเข้าเฝ้า เจ้าพระยาผู้นี้เป็นผู้ที่นับถือและเคยมีบุญคุณต่อเจ้าพระยาวิชาเยนมาก่อน หากเป็นผู้อื่นแม้จะได้รับหมายสั่งมา เจ้าพระยาวิชาเยนก็คงไม่ยอม ดังนั้นเจ้าพระยาวิชาเยนกับทหารอังกฤษที่ติดตาม สิบห้า คนและทหารฝรั่งเศสอีก สองถึงสาม คนพร้อมเพื่อนชาวโปรตุเกสอาวุธครบมือตรงไปยังพระราชวัง ก่อนหน้านั้นเล็กน้อยเจ้าพระยาวิชาเยนส่งคนไปเร่งรัดนายพลเดฟาดซึ่งให้คำตอบว่ายกกองทหารขึ้นมาไม่ได้เพราะไม่สบาย แต่ก็ได้เตรียมที่พักไว้ให้เจ้าพระยาวิชาเยนและครอบครัว หากจะหลบภัยไปอยู่ที่บางกอกเจ้าพระยาวิชาเยนรู้สึกในทันทีว่าฝันสลาย แผนยึดอำนาจแสนสวยของเขาพังทลาย กระนั้นก็ยังมีใจเสี่ยงภัยสู้ตามวิสัยชอบเสี่ยงของเขา จึงเมื่อถึงประตูพระราชวังก็ได้รับอนุญาตให้ผ่านเข้าไปได้เฉพาะเจ้าพระยาวิชาเยนเท่านั้น ส่วนผู้ติดตามให้รออยู่ด้านนอก นั่นก็คือจุดจบของเหยี่ยวนกเขาที่โบยบินลัดฟ้าข้ามน้ำข้ามทะเลมาแต่ไกล ได้สิ้นอิสรภาพโดยง่าย ทหารที่คุ้มกันชาวอังกฤษฝรั่งเศสและเพื่อนชาวโปรตุเกสพอประเมินได้ว่าอะไรเกิดขึ้นแล้วก็เพ่นหนีเอาตัวรอดกันไปคนละทิศละทาง เจ้าพระยาวิชาเยนถูกนำตัวไปประหารชีวิตณวัดซาก นอกเมืองลพบุรีด้านตะวันออกตรงกับวันที่ ห้า มิถุนายน พศ สองพันสองร้อยสามสิบเอ็ด เจ้าพระยาวิชาเยนเดินเข้าสู่หลักประหารอย่างไม่หวาดหวั่น ก่อนเพชฌฆาตจะลงดาบเขาได้ถอดเครื่องราชอิสริยาภรณ์เซนต์มิเชลซึ่งได้รับพระราชทานจากพระเจ้าหลุยที่ สิบสี่ กับไม้กางเขนสองอันที่ได้รับพระราชทานจากพระสันตะปาปา เมื่อเจ้าพระยาวิชาเยนถูกจัดการเรียบร้อยแล้ว คราวนี้ก็ถึงคิวพระปีบ้าง สมเด็จพระนารายณ์ทรงพระประชวรหนักมากขึ้นและทรงรู้สึกว่าภัยกำลังคืบคลานเข้ามา จึงให้นิมนต์พระสงฆ์จากภายนอกเข้ามาในพระราชวัง โดยถวายพระที่นั่งดุสิตสวรรค์ธัญยมหาปราสาท เพื่อให้เป็นพระอุโบสถและกระทำการบวชข้าราชการฝ่ายในทั้งหมดที่รับใช้ใกล้ชิดประมาณ สิบห้า คนเป็นพระพ้นจากภัยรัฐประหารไปได้ ยกเว้นพระปีแต่ผู้เดียวที่ยังคงรับใช้อย่างซื่อสัตย์ต่อไป โดยรุ่งอรุณของวันนั้นตามบันทึกของบาทหลวงเดอแบส ว่าพระปีเดินออกมาล้างหน้าที่ประตูกำแพงแก้ว หลวงสรศักดิ์สั่งให้คนผลักพระปีตกลงไป พระปีตกใจร้องขึ้น ทูลกระหม่อมแก้วช่วยด้วย สมเด็จพระนารายณ์ทรงได้ยินด้วยความโทมนัสอย่างยิ่ง ทรงร้องถามออกไปว่า ใครทำอะไรกับไอเตี้ยเล่า พระปีผู้นี้รู้ว่าเข้ารีดแล้วและเจ้าพระยาวิชาเยนตั้งใจจะอัญเชิญให้เป็นผู้ได้รับราชสมบัติต่อไป พระมหากษัตริยาธิราชแห่งกรุงสยาม สมเด็จพระนารายณ์มหาราช โดยเดลาเมสซินปีคศ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบแปด พศ สองพันสองร้อยสามสิบเอ็ด ยกสุดท้ายของการยึดอำนาจ แล้วยกสุดท้ายของการยึดอำนาจก็มาถึงเมื่อพระเพทราชาและหลวงสรศักดิ์เข้าเฝ้าเพื่อกราบทูลว่าจะอัญเชิญพระอนุชาเสวยราชสมบัติต่อไป ทรงฟังและสังเกตอากัปกิริยาของบุคคลทั้งสอง ก็เข้าพระทัยได้ในทันทีว่าทั้งคู่ได้ยึดอำนาจแล้ว ทรงพระพิโรธจัดจับเอาพระแสงดาบข้างพระที่บรรทม ทรงพยายามยื่นขึ้นหมายประหารชีวิตบุคคลทั้งสอง แต่เพราะทรงทุพพลภาพหนักอยู่แล้ว ก็ทรุดลงพระแสงดาบตกจากพระหัตถ์แล้วมีพระดำรัสอย่างเจ็บปวดว่า เทพเจ้าผู้รักษาบวรพุทธศาสนาจงไว้ชีวิตอีกสักเจ็ดวันจะขอดูหน้าไอ้ขบถสองคนพ่อลูกคู่นี้ให้จงได้ แล้วก็ทรงโทมนัสน้อยพระทัยเป็นที่ยิ่ง กับทรงสาปแช่งต่างๆนานา สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงกล่าวว่าคำสาปแช่งต่างๆนั้นบังเกิดผลจริงแก่สองพ่อลูกในเวลาต่อมา สำหรับฉากสาปแช่งต่างๆนานานี้บางหลักฐานระบุว่าสมเด็จพระนารายณ์มิใช่ใช้พระแสงดับแต่ใช้พระแสงปืนเลยทีเดียว สมเด็จพระนารายณ์เป็นเจ้าเสด็จพระบรรทมอยู่ยื่นพระหัตถ์คลำเอาพระแสงปืนเผยอพระองค์จะลุกขึ้นก็ลุกขึ้นมิได้กลับบรรทมหลับพระเนตร สำหรับวันที่สมเด็จพระนารายณ์เสด็จสวรรคตตรงกับวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม พศ สองพันสองร้อยสามสิบเอ็ด ณ พระที่นั่งสุทธาสวรรค์ในพระนารายณ์ราชนิเวศน์ ในพระราชพงศาวดารฉบับพระจักรพรรดิพงศ์จาดมีการกล่าวถึงการเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระนารายณ์โดยพิสดารออกไป กล่าวคือฝ่ายผู้กระทำการยึดอำนาจคล้ายจะเร่งรัดให้เสด็จสวรรคตเร็วขึ้น แม้ในขณะนั้นอยู่ในนาทีที่จะเสด็จสวรรคตอยู่แล้ว ความว่าพระราชรักษาให้เรียนถามพญาเพทราชา พญาสุรศักดิ์ว่าพร้อมหรือยังบอกว่าพร้อมแล้วขุนองค์อยู่งานถอนนิ้วมือขึ้นจากพระองค์ พระโอษฐ์งับก็นิ่งไปณวันเสาร์ขึ้นห้าค่ำเดือนเก้าเวลาสิบทุ่มเสด็จนิพพาน การยึดอำนาจกระทำการรัฐประหารเริ่มยกแรกณตึกพระเจ้าเหาและสิ้นสุดยกสุดท้ายแล้วณพระที่นั่งสุทธาสวรรค์ซึ่งอยู่ห่างจากตึกพระเจ้าเหาราวสามร้อยเมตรเท่านั้นเองภารกิจหนักของนักรัฐประหารก็คือจะรักษาอำนาจที่ยึดมานั้นได้นานเท่าไหร่ ถึงวันนี้ตึกพระเจ้าเหาจึงคล้ายเป็นอนุสรณ์สถานขององค์การยึดอำนาจรัฐประหารในบ้านเราซึ่งเกิดขึ้นมาแล้วหลายต่อหลายครั้ง